ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ที่ มชครับนี่ นะ มชเชียงใหม่ครับ ผมพาทุกคนมา ที่ ที่วิ่งชิคๆแล้วกันต้องบอกว่าที่วิ่งชิคๆเพราะว่า ก็แน่นอนว่าทริปนี้มาพักร่างนะเออทริปนี้มาพักร่างครับทุกคนก็ แต่ก็มาสัมผัสบรรยากาศของ อ่างแก้วนะครับอ่างแก้วอ่างแก้วที่มชครับผมเขาก็จะวิ่งริมเนี่ยฮะเป็นวิ่งริมขอบเป็นเขาเรียกอะไรเป็นสระน้ำเป็นอ่างน้ำอ่างเก็บน้ำแหละเนาะ เออบรรยากาศสวยดีเนาะ บรรยากาศน่าวิ่งครับ ทุกคนครับนี่เป็นไงสวยนะ นี่โหมองเห็น ดอยสุเทพนะ นี่ครับไต่ไปเลยเลย เนาะโอ้สวยว่ะ ตอนนี้บรรยากาศประมาณ ห้าโมงเย็นห้าโมงครึ่งห้าโมงครึ่งนะครับทุกคนครับ สวยครับเนี่ยครับทุกคนก็ก็มาวิ่งกันนะครับเราจะเจอเพื่อนกันบ้างหรือเปล่า เนาะ นี่ โอเคนะ โอเคนะนี่มีน้องๆมาวิ่งกันนะครับไม่แน่ใจว่ารอบอ่างแก้วจริงๆโอ้มันมีสะพานตรงนู้นครับทุกคนเนี่ยมัน เราวิ่งจากตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ไต่ขอบไปแล้วก็ ไปวนสะพานตรงนี้ เนาะ น่าจะประมาณ เดาระยะทางนะประมาณก็ สองถึงสามโลเนาะไม่ไม่น่าถึงสามโลหรอกน่าถึงประมาณสองโลกว่าๆเนาะครับถ้าใครรู้ข้อมูลก็ลอง ลองให้ข้อมูลมาด้วยแล้วกันนะผมสำหรับอ่างแก้วเชียงใหม่โอเคก็ แค่นี้แล้วก่อนละกันทริปพักร่างก็ไม่วิ่งไม่ไม่ไม่วิ่งครับทุกคนครับนะวันนี้วิ่งมา เดือนที่แล้ววิ่งมาสี่ร้อยยี่สิบกิโลแล้วทั้งเดือนนะครับผมวันนี้ ไม่เอาแล้วนะครับเดี๋ยวจะผ่อนจะผ่อนแล้วนะครับทุกคนเนาะ โอเคไปแล้วจ้ะ โอเคทุกคนครับเราตัดสินใจพาทุกคนชมรอบๆอ่างแก้วนะอันนี้ด้านตรงข้ามครับทุกคนครับโหเขาเอาหมามาเล่นเต็มเลยอ่ะทุกคน ดูดิเห็นไหมตรงตรงนั้นอ่ะเป็นลานเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลานที่ให้หมาวิ่งเล่นนะครับเนาะ เออนะส่วนส่วนด้านนี้เป็นอ่างแก้วนะครับผมอ่างแก้วมช เนาะ ด้านบนก็นู่น โอ้ย ไหนขุนช้างเคียนอยู่อยู่ตรงไหนวะ เนาะ โอเคนี่เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับผมนะ เอออากาศเย็นสบายมากๆเลยครับ นะ นี่ครับทุกคนนะสวยไหม นะครับเรามาเยือน เชียงใหม่นะครับผมนะเชียงใหม่นะ อันนี้คือ เรามาเยือนเชียงใหม่นะครับผมนี่ รอบอ่างแก้วครับ นะ เฮ้ยมีคนวิ่งเต็มเลยครับทุกคนครับนะ ก็ ดีใจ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 ที่ได้มา มาชมนะครับผมนะก็ จริงๆแล้วต้องบอกว่าทริปนี้ไม่ได้ไม่ได้เอากล้องมาด้วยนะครับนะ ก็เลยเอา iPhone ถ่ายนี่แหละครับ นะ ไหนใครอยู่เชียงใหม่กันบ้าง มาทักทายกันหน่อยดิเออ ทักทายกันหน่อยสิครับทุกคนครับ ไป ไปต่อไปต่อ อย่างที่บอกครับ ช่วงนี้ พักร่างนะครับ โอเคเฮ้ยตรงนู้นสวยว่ะ ตรงนู้นสวยว่ะ ใครอยู่มชทักมานะ นะครับทุกคนครับนะ โอเค วันนี้วันที่เท่าไหร่วันอาทิตย์เนาะ โอ้ย นี่ขนาดเดินก็ยังเหนื่อยนะ <laughs> จริงๆมันน่าจะนอนพักอยู่ในโรงแรมนะ เฮ้ยมุมนี้สวยนะมุมนี้สวยเป็นเห็น เห็นสะพานครับทุกคนครับนี่ มุมนี้สวยว่ะ นี่ไม่เคยมาเลยนะแบบ หลวยหลวย หลวย นี่ครับเขาเปิดไฟแล้วนะตอนตอนนี้น่าจะมันหกโมงเย็นแล้วนะ อืมหลวยหลวยหลวย ถ่ายรูปหน่อย นะครับตอนนี้เรากำลังอยู่กลางสะพานนะนู่นตรงนู้นมีฝายเก็บน้ำด้วยเห็นไหม ทำเป็นฝายเก็บน้ำเนาะ เออ ร่มรื่นดีครับตรงนี้